สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิ มาขายรถเกี่ยวอีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้ครับ เพราะผมมีสองคันนะ คันที่ผมถ่ายคลิปไป ตอนแรกนี่ปล่อยไปแล้วครับ เสียทางศรีสะเกษเพิ่นเอาไปเนาะ <coughs> แล้วก็มีอีกคันหนึ่งครับเป็นตู้สามชุกคือกันแต่ตัวนี้สด ตัวนี้จะสด กับอะไร ช่วงล่างนี่เต็มครับช่วงล่างแน่นเลยล้อเรือสิบลูก ล้อน้ำสิบเจ็ดนิ้ว ไปแท็ก ไปแท็กนี่ใช้ ใช้ได้อีก ใช้ได้อีกโดนครับนี่ นี่ยังเหลือ ยังเหลือยาวเลยครับนี่ยังเหลือสูงเลย สูงครับ ช่วงล่างครับมันมีแตกมีลาว ล้อเรือสิบลูกครับตัวนี้ เปลี่ยนใหม่หมดชุดเลย ทางล่างโซ่ไม้แท็กใบไม้ ล้อเรือไม้ล้อน้ำไม้ครับ เป็นตัวเดินซิป ครับ ซิปแปลงเรียบร้อยครับตัวนี้ เอาไปใส่ได้เลยครับ รถเกี่ยวเข่าอยู่ครับพึ่งเอามาพึ่งแล้วหน้าปีพึ่งได้ลางครับ เป็นเครื่อง ฮิโน่ครับเครื่อง Jo แปด ซี ครับ เจ วัน นี่ครับ เทอร์โบ เทอร์โบ ปั๊มยี่สิบสาม ปั๊มไดกินเบอร์ยี่สิบสามครับตัวนี้ เราจะเป็น เอ่อเดี๋ยวช่วงล่างช่วงล่างจะเป็นโค้ สี่ศูนย์ครับ โค้มาสู่ สี่ศูนย์ครับ ช่วงล่างบ่ผิดหวังครับช่วงล่างบ่ผิดหวังเลยตัวนี้ ช่วงล่างบ่ผิดหวัง ตู้เลสครับ ตู้เลส ปากเกี่ยวสามเมตร สูงครับขั้นนี้ลง ลงหน้าน้ำลุยน้ำลุยตมได้สบาย มันสูงสูงเนาะตัวนี้เนาะ แต่จะเป็นเกลียวดันแล้วครับ เกลียวสวนห่วงดีขั้นนี้ ผมมีคลิปอยู่ ตอนเกี่ยวนะ นี่ครับเมื่อผิดหวังครับรถผมใส่เองครับดูแลเอง โชว์ประกบข้างครับตัวนี้ บ่แตกบ่ร้าวครับ ตัวนี้ สามแสนหกต่อรองครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นวินเก้าครับเจ็ด ครับ อันนี้เป็นซี่นิ้วแล้วนะครับนี่นี่ ทอเลตซี่นิ้ว สวยงามครับ ตัวนี้ ก็เสียดายอยู่แต่ว่าผม จะไป รถปั่นหน้าน่ะนะก็เลยต้องปล่อยออก ว่าผิดหวังครับคันนี้ ใส่ยาวๆเลย อุ้มสองตันสาม ยัดดีๆกับสองตันห้าคุณเด้ ผมยัด ยัดอยู่สองตันห้าอยู่เลย คันมันบ่ลมนะ คันลมกับ บ่เอาเต็มปานใด สนใจมาเบิ่งรถได้ครับอยู่สารคามอยู่อำเภอเชียงยืน ตัวนี้ สูงครับขั้นนี้ สูงกว่าขั้นก่อนหน้าที่ผม ขายไป รอเลยสิบลูก ลงผมพาเบิ่งขั้นล่าง ขั้นล่างครับ บ่ผิดหวังครับผมบอกเลยว่าบ่ผิดหวังครับนี่ช่วงล่าง ไม่อีหลีครับ บ่แตกบ่ร้าวเลย ไม่เบิดครับทางล่าง ได้ช่วงล่างกับเครื่องไปกับคุ้มแล้วเด้อนี่ ฝนตกเนี่ยจักหน่อยครับมือมือฝนตกก็ได้ล้างรถ ไม่ได้จืด เดี๋ยวคันผู้ใดสนใจก็โทรมาหาผมก็ได้เด้อครับเด้อ อยู่แถวอีสานผมก็ เอ่อมีมีเทรลเลอร์อยู่กับขนส่งกับ ค่อยคุยกันก็ได้ครับกันสนใจกันนะ กันอยู่ทางอื่นก็เอ่อแล้วแต่สะดวกนะครับ เพราะรถผมก็แล่นไกลบ่ได้เนาะ เทรลเลอร์นะ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้อยู่ อยู่คลิปด้วยครับเด้อจังใดก็โทรหาผมได้ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนนะครับเนาะบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงครับช่วงนี้เพราะว่ามัน ฝนตกแล้วก็ผมก็แล่นไปธุระนั่นนะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป จังใดก็กดติดตามช่องผมไว้นำแน่ ก็สิมี เอ่ออันอื่นหรือ เอ่ออันที่ผมเฮ็ดอันใดอีกผมก็เดี๋ยวผมจะมาลงแชร์ประสบการณ์ให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ